รถตู้หน้าสั้นนะครับด้านหลังนี่สีเทาปี 2019 ปีใหม่ๆนะครับนี่เอาไปใช้เอาไปเดินทางหรือไม่ก็ไปใช้ในครอบครัวหรือทางบริษัทหรือใครที่สนใจนะจะมาซื้อในรูปแบบบริษัทซื้อในรูปแบบนิติก็ทักกันมาได้เลยนะครับผม ก็สวยๆเลยนะฮะสีเทาเกียร์ธรรมดานะครับผมหน้าตาก็คือพร้อมใช้นะไฟหน้าตัดหมอกก็มีพร้อมแล้วนะครับแล้วก็รอบคันก็จะเป็นรถเดิมนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมภายในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับรถเดิมๆนะใครได้สภาพแล้วเอาไปทำต่อไปปั้นต่อสายปั้นสายเติมสายแต่งโอ้โหรับประกันว่าคุ้มค่าสุดๆเลยป่ะไปดูกันครับผม ไปสิขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวขับให้วันนี้เห็นไหมปี 19นะด้านหน้าก็สวยงามนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมถือว่าโอ้โหรถดูดีนะสดมากๆนะครับหัวเกียร์ถุงเกียร์ก็สภาพสวยสภาพดีปี 19 มีตัวระบบการลื่นไถลนี่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับในปุ่มนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังครับรอบคันเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหนังสีดำนะครับด้านในของฝั่งผู้โดยสารก็เช่นกันนะครับเคาน์เตอร์วางของวางแก้ววางอะไรก็มีให้พร้อมเนี่ยเห็นไหมรถพร้อมขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมพร้อมหรือเปล่าถ้ากำลังตามหาหรือกำลังชั่งใจทำการบ้านอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นี่มาดูก่อนนะครับผมเสนอความคุ้มค่าการใช้งานแบบระยะยาวให้นะครับผมกับคันนี้และแถมบอกเลยนะว่าราคาถูกมากๆนะครับรถตู้ยิ่งถ้าเกิดปีใหม่ๆนะใช้เงินออกรถนะนี่ผมว่าประมาณ 30,000 บาทนะครับผมสำหรับในตัวของรถตู้หน้าสั้นนะหรือใครสนใจไงเดี๋ยวลองทักมาสำหรับรถตู้ปีใหม่ๆแบบนี้นะก็ทักกันมาได้เลยครับพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้หรือไม่ก็ถ้าใจร้อนก็โทรมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 คุณจะหาหน้าสั้นหน้ายาวหน้ายาวหลังคาสูงหน้ายาวหลังคาเตี้ยหรือไม่ก็หาสเปคตัวสีขาวก็ได้เราก็มีให้นะครับลองโทรมาคุยกันก่อนนะเดี๋ยวทีมงานเราก็ติดต่อไปครับผมวันนี้สวัสดีครับ